สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมไดมอนด์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมจะมาวันนี้ผมจะมารีวิวช็อกโกแลตยี่ห้อหนึ่งนะฮะ ชื่อว่า Ritter สปอร์ นะฮะ ผมจะไม่ผมจะไม่บอกแล้วกันนะฮะว่าเป็นยี่ห้อไหนนะฮะ เดี๋ยวกลัวเรื่องลิขสิทธิ์ที่ YouTube เขาจะทำมานะฮะ ผมกลัวว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะ ผมขอไม่อ้างแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยี่ห้อไหนนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า นะฮะ ปิดยี่ห้อนะฮะ ซึ่งผมจะไม่บอกว่าเป็นยี่ห้อไหน แล้วทุกคนนะฮะ ผมจะมารีวิวความพิเศษของช็อกโกแลตตัวนี้ก็คือ ช็อกโกแลตตัวนี้เนี่ยเป็น อ่า เป็นของ เอ่อ เป็นรสชาติชื่อว่า Milk Chocolate White Chocolate Hazelnut นะครับ ซึ่งเป็นช็อกโกแลตที่ผมชอบนะฮะ เพราะมันเป็นรสนมผสมธรรมชาตินะครับของ Ritter สปอร์ นะฮะ อุ้ย ติดเลย เอาติด ขอโทษด้วยนะฮะ โต๊ะผมนะฮะ โอเค <coughs> ซึ่งผมก็ทำรอยแกะมาแล้วนะฮะ จะได้แกะง่ายๆนะครับ ซึ่งวิธีการแกะเนี่ย ใครอยากได้วิธีการแกะเนี่ย ก็กดไลค์มานะฮะ ซึ่งคลิปที่แล้วผมได้รับการตอบกลับด้วยยอดวิวที่เยอะพอสมควรนะครับ ผมเลยมีแรงบันดาลใจในการทำต่อ ซึ่งช็อกโกแลตตัวนี้เนี่ย ผมชอบมากนะฮะ จะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ซึ่ง อุ้ย เห็นไหม มันเปิด โอ้ มานะครับ ผมจะมาแกะเลย เรามาดูตัวด้านในกันนะฮะ โอ้ย มัน มัน มันเลอะอะทุกคน มันเลอะ <coughs> ผมต้องแกะนะ ผมฉีกนะฮะ เป็นไง ผมฉีกนะฮะ ชึบ เศษ นี่คือเศษนะฮะ นี่คือเศษ ซึ่งต้องทิ้งให้เป็นระเบียบนะครับ แป๊บนึงนะฮะ ผมใช้เวลาในการแกะก่อนนะฮะ ซึ่งผมต้องแกะให้ดีนะฮะ ไม่งั้นช็อกโกแลตสปอร์ผมจะเลอะเอาได้นะฮะ ต้องรอแป๊บนึงนะฮะ นี่ฮะ ชึบ เห็นไหมฮะ ฉีกตรงกลางออกมาแล้วก็เริ่มเริ่มฉีกอะ ฉีกอันนั้นออกไป เห็นไหม ซึ่งช็อกโกแลตเนี่ย ความพิเศษของมันคือ นอกจากแพ็กเกจจะเป็น นอกจากแพ็กเกจช็อกโกแลตเนี่ยจะเป็นทรงเหลี่ยมแล้วนะฮะ ช็อกโกแลตยังเป็นทรงเหลี่ยมอีกนะครับ เนี่ยแหละความพิเศษของมันนะครับ ผมจะต้องแกะมาให้ทุกคนดูใช่ไหม ทุกคน ผม ผมต้องแกะใช่ไหม อ่ะ นี่ครับ ผมจะถอดมาให้ดู โอเค ผมได้ตัวช็อกโกแลตมาแล้วนะครับ นี่แพ็กเกจมันนะครับ ผมจะไม่บอกว่าเป็นยี่ห้อไหนนะ ทุกคนก็ไปดูกันเอาเองนะครับ ไป search อัน ไป search ว่า Produce of Germany นะฮะ เจ Germany นะฮะ แล้วก็ไปดูกันเอาเอง ผมจะไม่บอกยี่ห้อ นี่ฮะ มันจะแบ่งออกเป็นสี่ สี่ช่อง นี่แบ่งเพื่อนกินได้ เหมือนมันฝรั่งเลยนะฮะ สี่ช่อง ก็จะแบ่งได้ประมาณ แปด คนนะครับ โอเค มา เราจะมาเริ่มกินช่องที่หนึ่งกันนะฮะ แต่อันนี้ผมไม่ได้แบ่งใครไง ผมก็จะกินแบบส่วนตัวเลยนะฮะ อย่างแรกนะฮะ นี่ผมหักครึ่ง นี่คือการหักครึ่ง แล้วก็ครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะฮะ มันจะได้เป็นหนึ่งอัน นี่ เห็นไหมฮะ มาลองกินดู อืม เห็นไหม ช็อกโกแลต ด้านในมันจะเป็นสีดำนะฮะ อืม มันจะมี มันจะมีช็อกโกแลตอยู่ด้านในนะครับ อืม ลงตัว ลงตัวนะฮะ อืม ดู ดูไส้มันนะฮะ อืม รสชาติกำลังดี อืม อร่อยมากเลยครับ นี่ครับ <coughs> ชอบนะครับ ชอบ เหมือนมันเหมือนมี มันเหมือนมีอะไรขาวๆอ่ะ เขาเรียกว่าอะไร ถั่วตัดเหรอ เออ ถั่วตัดนะฮะ มีถั่วตัดอยู่ข้างในด้วยนะฮะ เออ ช็อกโกแลตประเทศฝรั่งอ่ะ ประเทศต่างประเทศเขาเนี่ย มีถั่วตัดด้วยนะครับ ผมก็เพิ่งรู้นะ ผมจะลองกินดูอีกคำหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ผมจะลองกินสองชิ้นรวดเลยนะฮะ อืม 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 กลมกล่อม อืม